โรงเรียนไหนๆก็มีคนชื่อเม เมลีด เมเนิร์ดหรือ เมทอมแต่มีอยู่เมหนึ่งที่พิเศษกว่าเมอื่นๆ
เมไหนวะ
เออ เมไหน
แล้วเมไหนอ่ะ
ก็เมไหนนั่นแหละชื่อมัน คนที่หน้านิ่ง ๆ ไม่ค่อยคุยกับใครอะ
เมไหน เธอมีความลับบางอย่างที่บอกใครไม่ได้ ทุกครั้งที่เจอรุ่นพี่คนนี้ เธอจะใจเต้นแรง
รุกคาด
และเมื่อเธอใจเต้นแรง
เสียงอะไรอ่ะ
ก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาแบบนี้
เดี๋ยวไม่ไหนแกทำอะไรได้บ้างอ่ะแล้วแกปล่อยสายฟ้าได้ปะแล้วมันแรงสุดได้แค่ไหนหรอ
แค่สลบอะ
ชาร์จมือถือได้ปะ
เอาไปเก็บเลยไป
เราเห็นแกมองพี่เฟรมอยู่บ่อยๆอ่ะแกชอบพี่เขาเหรอ
น้องเมย์ไหน เย็นวันอาทิตย์นี้ว่างไหมอะ
แก พี่เฟรมเขาชวนฉันไปวิ่งวันอาทิตย์เนี้ย
พี่เฟรมไข่เกียมแน่เลยว่ะ
ไม่มั่นใจเลยอะ
เอาน่ามันต้องมีสักวิธีหนึ่งแหละที่ไฟจะไม่ช็อตพี่เฟรมอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องช็อตเราไม่รู้จะแต่งหน้ายังไงดีอะ
พี่เฟรมอ่ะเขาไม่คิดเรื่องอะไรหยุ่มหยิมพวกนี้หรอกแค่แกยิ้มอ่ะก็น่ารักจะแย่อยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ดีไหม พี่ขออัดฉีดน้องเมย์ไหนนะ ถ้าวิ่งแข่งชนะอะ
น้องเมย์เป็นแฟนพี่นะ
เธอไปอยู่ที่ไหนมา Come on come on เข้ามาเจอกันสักทีในในคนน่ารักอยู่ไหนอะ Come on come on we are kawaii Baby baby เรามาเอาหัวใจโดนกัน แต่เบาๆเท่านั้นก็ใจละลายในเราก็ไม่ค่อยเหมือนใครอาจจะเป็นใครๆที่ไม่ค่อยเหมือนเราในเราก็แปลกๆเหมือนกัน Come on come on come on รักกันดี Baby baby ไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใคร จะเป็นใครหน้าไหนถ้าไม่ใช่เธอ
เมไหนไฟแรงเฟร่อ
คิดจะชอบพี่เฟรมเหรอ เป็นแค่เมไหนอ่ะก็น่าจะรู้ตัวนะ ว่าควรอยู่แค่ตรงไหน
หยุดนะ เมย์หนีแล้ว
กูเมลีด
เอ้า
หนึ่งตุลาคมนี้ดูโรงไหนก็สนุก